เออเออเออเธอที่นี่ ที่นี่ที่ไหนนะ
เจ้า อานอส
เสียง เสียงอะไร เสียงอะไรนะ
ตัวเจ้าคือใคร
เออผม ผมเหรอ ผมอาเลเซีย อานอส
ไม่ใช่ ตัวเจ้าก่อนหน้านั้น ชื่อที่แท้จริงของเจ้า
ผม ผมชื่ออานอส
ไม่ใช่ นามตน นึกสิ นึกเข้าสิ
อา หนวกหู ก็บอกแล้วไง ว่าชื่ออานอส ไม่เข้าใจหรือไงกันน่ะ ได้ อยากจะรู้ใช่ไหม ว่าข้าชื่ออะไร <laughs> ข้าอานอส อานอสไซเฟอร์
เยี่ยม แต่ เดี๋ยวนะ แก
ข้า มีชื่อว่าอานอส และข้าจะทำในสิ่งที่ข้าต้องการอย่างเดียว รบกวน ช่วยอยู่เงียบๆทีนะครับ <laughs>